ผมจิตโทจิรวุฒิพิมพาสูง
เขาก็เบื่อกับไอ้ ต้องต้องทำความเข้าใจกันหลายๆ
ใจกลัวเนี่ยเอาของกลางวิ่งไปแปลเรือ ท่านผู้แทนนายอำเภอบ้านแพงยันว่าจะมีการนำเข้ายาเสพติดชัวร์ก็คือบริเวณไปแล้วก็หยอดลงตามเส้นทางแล้วก็เดินเข้า
ท่านผู้แทนท่านนายอำเภอบ้านแพง หัวหน้าส่วนสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ของกลางยาบ้าจำนวนดังกล่าวซึ่ง เป็น กันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและท่านผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีปปสภาคสี่นะครับผบปปสภาคสี่ท่านได้ลงมา
อยู่ถึงห้าเมตร
ก็ตกใจว่าพูด
เนาะ
ต้องมีสีเขียวด้วย
มันเอามามอมเมาเยาวชนในพื้นที่ของเราเยอะมาก
บ้านเราข้ามมาเม็ดละสามก็เคยถามมันเม็ดละห้าสิบก็มี
คุยกับ ชุด
เหรอ
เผื่อยังไม่ได้ตรวจนะฮะ
ใครไม่โอหรอวะ เอาแกะให้กระสอบเดียวก่อนที่สุด
อืม นะครับ ตอนนี้คือกองจับเนี่ยมันมีตัวเลขไหมบ่
ยืนยัน เป็น
มีเลขหนึ่ง
ยาบ้านะครับ
ปิ้นปิ้นตัวเลข ตัวนั้น
เอาแค่นี้ก่อน เข้ามาแจ็คเข้ามา เนี่ย
เบิ่งมีสองโมงได้
ไม่เขียนบอกตรงนี้ที่ไม่เขียนตัวหนังสืออันนี้ไม่เขียนอะไรอย่างไร วางวางแล้วก็นับอันนี้มัน อันนี้ก็
เดี๋ยวก็เห็นกันเลย
เท่าไหร่แท็กเท่าไหร่วะ คือเรือไม่ต้องแกะแล้วพอแล้ว
รอบหมุนที่ห้า
มันมันรวมที่ห้าครึ่งแล้วหมุนที่ห้ายี่สิบไปก็ไปรอเขาเหมือนเดิมไปที่ห้า
เจ็ด สิบห้าบอก สิบห้าคูณเจ็ด